ปิดด่านแล้วราคามันสำปะหลังพุ่งจริงหรือ เพราะถ้าเป็นจริง ปิดร้อยปีกันไปเลย
วันนี้เราจะคุยแบบไม่อ้อม วิเคราะห์ลึกทุกมุมในสไตล์เดิมของเราแบบ พี ที Story สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน นี่คือ พี ที Story เรื่องราว เรื่องเล่า ข่าวจริง เข้มข้น รู้ก่อนใคร วันนี้เรามีประเด็นร้อนจากโลกโซเชียล ที่ตอนนี้เรียกได้ว่าสะเทือนทั้งด่านชายแดน สะเทือนทั้งราคาพืชเศรษฐกิจ โดยเฉพาะมันสำปะหลังไทยที่พุ่งสวนตลาดทำให้ชาวไร่หลายพื้นที่ยิ้มทั้งน้ำตา บางรายถึงกับโพสต์ว่า ถ้าปิดด่านแล้วราคาดี งั้นปิดไปเลยร้อยปี ภาพที่เราเห็นกันบนหน้าฟีดคือ ชาวไร่มันยืนชูมือดีใจ กลางลานมันสำปะหลังหลังราคาดิดตัวขึ้นอย่างชัดเจน แต่คำถามคือ ราคามันดีเพราะปิดด่านจริงหรือ แล้วประเทศไทยกำลังได้ผลประโยชน์จากอะไร อีกฝ่ายเสียอะไร และสถานการณ์นี้จะสั้นชั่ววูบ หรือยืนระยะยาวได้จริง วันนี้เราจะคุยแบบไม่อ้อม วิเคราะห์ลึกทุกมุมในสไตล์เดิมของเราแบบ พี ที Story โพสต์นี้ดังเพราะอะไร ทำไมคนแชร์เป็นหมื่น โพสต์ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในตอนนี้มาจากผู้ใช้ Facebook ที่ระบุว่า ปิดด่านแล้วราคามันพุ่ง ปิดร้อยปีเลย ภาพประกอบเป็นลานมันสำปะหลังมโหฬาร มีรถบรรทุกเทหัวมันเป็นกองพูนเป็นภูเขา ชาวไร่ยืนยิ้ม และคอมเมนต์ด้านล่างคือไฟลุกระดับ เก้า ริกเตอร์ ชาวบ้าน ชาวไร่ แชร์กันสนั่น เหมือนปลดปล่อยความอัดอั้นมานาน เพราะต้องยอมรับครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ชาวไร่มันสำปะหลังจำนวนมาก อยู่ในสภาพทำนาแต่ไม่รวย ทำไร่แต่ไม่เหลือ ราคาขึ้นทีละนิด แต่ต้นทุนวิ่งไปไกลกว่า พอมีโพสต์นี้ขึ้นมา เหมือนเป็นความหวังเชิงเศรษฐกิจที่จับต้องได้จริง
ครับ วันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่ประเด็นข่าวราคามันสำปะหลัง เรามาดูข่าวสถานการณ์เพื่อนบ้านกัมพูชาล่าสุด ทาง พี ที Story อยากให้คุณผู้ชมได้ร่วมวิเคราะห์เจาะลึกไปด้วยกัน ถึงเหตุปัจจัยว่ามีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับสถานการณ์ราคาพืชผลทางด้านการเกษตรของไทยปีนี้เราด้วยหรือไม่
ข่าวนี้เป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในอาเซียนเลยก็ว่าได้ เรื่องมันเกิดจากที่เพื่อนบ้านเรา กัมพูชา ต้องพึ่งพาตลาดไทยเกือบครึ่ง ในการระบายมันสำปะหลังที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลัก แต่พอไทยเราเอาจริง ปิดด่านคุมเข้ม ตามมาตรฐานสากลเป๊ะๆ ผลที่ตามมาคือหายนะ มันสำปะหลังของเขาขายไม่ออกเน่าเสีย กองเป็นภูเขาเลย ราคามันดิ่งเหวสุดๆ เหลือแค่กิโลละ แปดสิบถึงเก้าสิบ สตางค์เท่านั้น ชาวไร่ขาดทุนยับ ค่าปุ๋ยค่าแรงยังไม่ได้คืน พอสินค้าเถื่อนเข้าไม่ได้ supply ในบ้านเราก็ลดลง ราคามันสำปะหลังไทยพุ่งกระฉูดทันที เกษตรกรไทยยิ้มแก้มปริ การที่ไทยเราแค่อยู่เฉยๆ รักษามาตรฐาน โลกก็มองเห็นคุณค่า และเกษตรกรไทยก็ได้รับประโยชน์เต็มๆ ส่วนเขาก็ต้องรับกรรมจากการที่ผู้นำหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ
สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนกัมพูชาตอนนี้หนักมาก เพราะต้องเจอกับวิกฤตค่าครองชีพที่แพงหูฉี่ สาเหตุหลักคือ เขาเลือกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลัก ดอลลาร์ พอค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้น สินค้าทุกอย่างที่นำเข้าก็แพงขึ้นทันที เพราะเขาควบคุมเงินเฟ้อไม่ได้ ข้าวแกงจานละเกือบ หนึ่งร้อย บาท ไก่ทอดชิ้นละ ห้าสิบ บาท ในขณะที่รายได้คนงานวันละไม่ถึง สามร้อย บาท สภาพแบบนี้คนอยู่ไม่ได้แน่นอน มันคือสภาวะข้าวแพงหมากแพง ที่จะบีบให้ประชาชนต้องออกมาเดินขบวนขับไล่รัฐบาลในที่สุด
ซ้ำร้ายกว่านั้นกองทัพที่เคยเป็นเกราะคุ้มกันผู้นำก็เริ่มแตกแถว เพราะเบี้ยเลี้ยงทหารชั้นผู้น้อยเริ่มถูกค้างจ่าย หรือโดนหักหัวคิวหนักขึ้น ความภักดีมันกินไม่ได้ และที่เจ็บปวดที่สุดคือในยามลำบากนี้ ลูกพี่ใหญ่อย่างจีนก็ไม่ช่วย ล่าสุดจีนเลือกเซ็นสัญญา จี ทู จี ซื้อข้าวไทย ห้าแสน ตันแทน นี่คือการตัดท่อน้ำเลี้ยง เพราะจีนมองว่ากัมพูชาเป็นลูกน้องที่ทำงานพลาด สร้างแต่ปัญหา สภาพตอนนี้จึงเข้าข่ายรัฐล้มเหลว หรือ failed state โดยสมบูรณ์แล้ว
ครับคราวนี้เรากลับเข้าสู่ประเด็นข่าวพาดหัวของเรากันเลยนะครับว่า ปิดด่านเท่ากับราคามันสำปะหลังพุ่งจริงไหม ถ้าปิดด่านแล้วราคาดี งั้นปิดไปเลย หนึ่งร้อย ปี เลยจะดีไหมล่ะครับ
ปิดด่านเท่ากับราคาพุ่งจริงไหม
ต้องแยกชัดๆครับ การขึ้นราคาของมันสำปะหลังรอบนี้ มีผลมาจากทั้งตลาดโลก ฝั่งใช้นานไม่ใช่แค่ด้านเดียว ปัจจัยหลักๆ มีดังนี้ หนึ่ง. การระงับการเคลื่อนสินค้าข้ามแดนช่วงสั้น เมื่อการขนส่งจากประเทศเพื่อนบ้านสะดุด ปริมาณมันเข้าสู่ไทยลดลง โรงงานต้องแย่งซื้อผลผลิตภายในประเทศมากขึ้น ราคาดีดทันที สอง. ดีมานด์โรงงานเอทานอลสูงขึ้น น้ำมันโลกปรับราคา โรงงานหันใช้น้ำตาลมันสำปะหลังมากขึ้น ผลคือความต้องการซื้อมากขึ้น สาม. ประเทศคู่แข่งลดพื้นที่เพาะปลูก ปีที่แล้วเขมรลาว เวียดนาม เจอภัยแล้ง และโรคพืชทำให้มันสำปะหลังผลิตได้น้อยลง ไทยได้ประโยชน์โดยตรง สี่. ตลาดสปอตซื้อเงินสดรวดเร็ว พ่อค้าคนกลาง โรงงานบางแห่ง กวานซื้อแบบเงินสดจ่ายหน้าโรงงาน ดันราคาขึ้นอีกระลอก สรุปง่ายๆ คือ ในระยะสั้นการชะลอข้ามแดนช่วยดันราคา แต่ในระยะยาวต้องดูปัจจัยตลาดโลกเป็นตัวกำหนด
ไทยกำลังมีอำนาจต่อรองมากขึ้นจริงไหม
ถ้าราคาอยู่ในระดับนี้ไปนาน ไทยอาจกลับมาเป็นหับการส่งออกมันสำปะหลังอันดับต้นของเอเชียอีกครั้ง ไม่ได้เกินจริงเลยนะครับ เพราะคุณภาพวัตถุดิบไทยยังแข็งอยู่
แต่อย่าลืมชื่อเสียงสินค้าไทย ราคาแพงแต่ต้นทุนสูงก็ยังอยู่ ถ้าราคาขึ้นจริง แต่ต้นทุนปุ๋ยค่าแรงขนส่งไม่ลด ชาวไร่ก็ยังอยู่จุดเดิม
คุณคิดอย่างไรกับเสียงชาวบ้านที่บอกว่า ปิดไปเลยร้อยปี ถ้ามันขึ้นจริง เห็นด้วยไหม
ส่วนตัวมองว่าเข้าใจความรู้สึกนะคะ คนหาเช้ากินค่ำถ้ามีรายได้เพิ่มแม้บาทเดียวก็มีค่า แต่การปิดด่านร้อยปี เท่ากับตัดความเชื่อมโยงการค้าในภูมิภาค ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือเกมเศรษฐกิจความมั่นคงและการเจรจา
ถูกต้อง วันนี้อาจดี แต่พรุ่งนี้ถ้าไทยผลิตไม่พอ ราคาพุ่ง ผู้บริโภคเดือด รัฐต้องนำเข้าใหม่อยู่ดี มันคือวงจรเศรษฐกิจที่ต้อง balance ช่วงวิเคราะห์ลึก ห้า ประเด็นเชิงเศรษฐกิจ ปิดด่าน ราคาดีด ชาวไร่ยิ้ม ผู้บริโภค ผู้ประกอบการอาจเดือด ไทยผลิตมากขึ้น อาจเป็นผู้ส่งออกใหญ่ แต่ภัยแล้งโรคพืชคือความเสี่ยง โรงงานซื้อแรง เงินหมุนในท้องถิ่นสูงขึ้นพ่อค้าคนกลางอาจกดราคาในอนาคต ประเทศคู่แข่งผลิตลด ไทยได้โอกาส ถ้าฟื้นกลับมา ไทยจะโดนเบียด กระแสโซเชียลผลักดัน ตลาดรับรู้เร็ว ตลาดปรับลงเร็วได้เช่นกัน
จากโพสต์เดียวทำให้เห็นชัดเลยว่า ชาวไร่ไทยไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อน ขอเพียงผลผลิตมีราคา ชีวิตก็หมุนเดินได้
คำถามคือ ราคานี้จะยืนได้กี่เดือน กี่ปี หรือเป็นแค่คลื่นสั้นตามสถานการณ์ชายแดน
ช่วงท้ายข่าววันนี้ เรามาส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตด้วยกันนะคะว่า เกษตรกรไทยเรา แต่ละคนจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง
ความคิดเห็นแรกบอกว่า ราคาดีแบบนี้ขอให้ยืนยาวนะ ไม่งั้นกลับไปศูนย์อีก
คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ปิดด่านแล้วรวย เปิดด่านแล้วช้ำ
ของแบบนี้รู้กัน ไม่ใช่แค่ตลาด แต่นโยบายด้วย
โรงงานซื้อแบบเงินสดคือสวรรค์ของชาวไร่
อย่าเพิ่งดีใจ เดี๋ยวลงที น้ำตาท่วมลานมัน
เอาให้สุดปลูกเพิ่มอีกสิบไร่
ถ้ารัฐเอาจริงกับภาษีขาเข้า ผู้ปลูกไทยรุ่งแน่
ดีใจ แต่ขอราคานี้ยืนถึงปีใหม่ก่อน
ตลาดโลกกำลังต้องการใช้โอกาสนี้ให้คุ้ม
เคยพุ่งแล้วร่วง เจ็บมาแล้วไม่อยากซ้ำ
เห็นรอยยิ้มชาวไร่แล้วมีความสุข
ขออย่ากลับไป หนึ่งจุดแปด บาทต่อกิโลกรัมอีกเลย สาหัส
ปีนี้ถ้าราคาอยู่ยาวจะปลูกเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอให้ราคาขึ้นแบบน้ำมัน ไม่ใช่ขึ้นแค่โพสต์ดัง
หวังว่ารัฐไม่เข้ามาทุบราคาเองนะ
เขมรเฮทิ้ง ไทยยิ้ม เศรษฐกิจน่าศึกษา
ตลาดพืชอาหารกำลังเป็นทองคำ
ขออย่าให้เป็นแค่กระแส อยากเห็นยืนยาว สิบสอง เดือน
และคอมเมนต์สุดท้ายวันนี้บอกว่า เกษตรกรจะไม่จนถ้าวงจรนี้ไม่แตก
ทุกอย่างดูดี ตอนนี้แค่รอดูว่าใครปรับเกมก่อน
ทั้งหมดนี้คือการเจาะลึกแบบเต็มแม็กซ์ ราคามันพุ่งเพราะตลาดดี หรือเพราะปิดด่าน คำตอบยังเปิด เกมยังเดิน และเราจะติดตามต่อ
อย่าลืมกดติดตาม พี ที Story เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวด่วน ข่าวใหม่ ข่าวลึก ข่าวเข้ม เข้มข้นจริงแบบนี้
เราจะกลับมาอีกครั้งพร้อมข้อมูลที่คนอื่นไม่กล้าพูด พร้อมเสิร์ฟทุกมุมความจริง พี ที Story
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ